บพบกับการรายงานข่าวประเดือสัปดาห์สหรพ6รายงานข่าวโดยานายสักเารินชิตศิรินักวิชาการรายงานปฏิบัติการผลการปฏิบัติงานสรพ6รับข้อร้องขอร้อ7จําำนวน6เรื่อง6คนเป็นเงินจำนวน1 4 6 3บาทและลูกจ้างได้รับสิทธิตามกฎหมายรายงานจำนวน3เรื่องสี่คนเป็นเงินจำนวน4 5 0 0 0บาทโดยในสัปดาห์นี้ สารพ .6 ได้สร้างการรับรูจ้จํานวน2เรื่องได้แก่เรื่องที่1เรื่องในแจ้างสงสัยว่าลูกจ้างป่วยจริงหรือไม่เรื่องที่2เรื่องสัญญาทดลองงานผ่าน3ช่องทางช่องทางที่1 Facebook สํานักงานมีผู้ติดตามจํานวน 1, 3 4 4คนช่องทางที่2หลายแอปพลิเคชันจํานวน6กลุ่มสมาชิกจานวน650คนช่องทางที่3เว็บไซต์สํานักงานมีผู้ติดตามเข้าชมจํานวน 1 4ึ8ครั้งในสัปดาห์ที่ผ่านมาวันที่14ธันวาคม2564นาสินงเซนินาบุญเนรผอตรพ6มอบหมายให้นายจตรพร์แก้วศรีนายพรสักวงแอกและนายแทนจงกระทูกนักวิชาการรายงานปฏิบัติการทั้ง3าคนเข้าร่วมอบรมหลักสูตร srco dominate pdpa learning by doing ในรูปแบบออนไลน์โดยสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงานกรมสิกรและกุ้มครองแรงงานหลักสูตรดังกล่าว มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความรับรู้ความเข้าใจในพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล2562ในวันเดียวกันนั้นนางเซนีนาบุญเนรผอออตรพ .6 มอบหมายให้นายจตุพรแก้วสีและนายพรศักดิ์พงแอดนักวิชาการรายงานบติการทั้งสองคนร่วมสังเกตการการฝึกซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟประจำปี2564ของบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัดสาขาท่าพระ บริษัทในเครือและสถานประกอบกิจการในห้างสรรพสินค้าโดยมีลูกจ้างเข้าร่วมการฝึกจํานวน150คนรวมถึงยังมอบให้ทั้งสองคนร่วมสังเกตการฝึกอบรมความปลอดภัยในการทํางานในที่อากับอากาศของบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวลลอปเมนต์ยากัดมาชนโดยการฝึกอบรมดังกล่าวกําหนดขึ้นระหว่างวันที่14-17ธันวาคม2564ณสำนักงาน,งานอิตาเลียนไทย แข่งบางรังมารทเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหาคนครมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ลูกจ้างได้มีความรู้และความเข้าใจทักษะและความปลอดภัยในการทํางานวันที่15ธันวาคม2564นางสินีนาบุญเนรพอ,อตรพ6มอบหมายให้นางสาววรรลักษณ์เสนาใจนักวิชาการแรงงานชุมนังการและนางสาวรุจยภาสา,ายสิวนักวิชาการแรงงานเข้าลงอบรมหลักสูตรพรนันกงานตรวจแรงงานทางออนไลน์เพิ่มเติมตำแน่ปฏิบัติการตรวจแรงงานฉบับปรับปรุง ที่คำนึงถึงแรงงานหญิงท่ามชาติความรุนแรงและการล่วงละเมิดแรงงานทำงานบ้านและแรงงานบังคับในรูปแบบออนไลน์แต่ขึ้นในองค์กรแรงงานระหว่างประเทศ ILO รุ่นที่7ระหว่างวันที่15-17ธั 17, นวาคม2564ในรูปแบบการอบรมทางไกลผ่านจอภาพในระบบสูงวันที่15ธันวาคม2564เวลา9นา56นาทีนางเซนีนา,นาบุญเนรผออสพอ6 มอบหมายให้นายจตุพรแก้วสีและนายสารยุทธ์ลีลาิยวัตรนักวิชาการรายงานปฏิบัติการทั้งสองคนลงพื้นที่ตรวจสอบข้อได้จริงเหตุเพลิงไหม้บริเวณซอยเทิดไทย9เขตธนบุรีกรุงเทพมหานครจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าสถานที่เกิดเหตุดังกล่าวเป็นบ้านเรือนประชาชนเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและกู้ภยัยธนบุรีควบคุมเพลิงสำเร็จในเวลา10นาฬิกา25นาทีไม่มีประชาชนได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต และไม่พบสถานประกอบกิจการได้รับผลกระทบหรือได้รับความเสียหายจากเกตุเพลิงไหม้ใดๆวันที่7ธันวาคม2564เวลา13.30นนางจีน่าบุญเนรผอสพ6พร้อมข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในสังกัดเข้าร่วมประชุมกรมครั้งที่11ทับ2564โดยมีนายนิยม2แก้วอธิบัีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานพร้อมทงเป็นผู้กล่าวนำในการประกาศเจตจำนงสุดลิต และแสดงสัญลักษณ์การต่อต้านการทุจริตณนะห้องประชุมสอนิคมยันทรวิทูชั้น5กรมสวัสดิการและคุ้มคอรองแรงงานในรูปแบบทางไกลผ่านจอภาพโปรแกรมซูมผู้ที่สนใจสามารถคลิกเข้าชมรับฟังข่าวสารและติดตามรายละเอียดได้ที่ www a l i a s i c l a b o r go ts facebook สำนักงานสวัสดิการและคุ้มคอรองแรงงานกรุงเทพม,มหานครพื่นที่6สักกรินเชื้อชลิตรายงาน สอรอคุ้มครองสิทธิ์พัฒนาคุณภาพชีวิตแต่งงาน